หมานะไม่ใช่หมา หมาล่า Spicy Girl สวัสดีครับเชิญเลือก
มีอะไรบ้างคะมาละกี่บาทคะเนี่ย
วันนี้ก็จะมีปูอัดนะคะ แล้วก็ปีกไก่ แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็อกไก่ มีกุ้ง มีเห็ดพันเบคอนนะคะ
เอา
ไม้ละ10 บาทเลยจ้า10 แถม 1นะ
เอาไก่หนึ่งไม้เอา เห็ดหนึ่งไม้แล้วก็ กุ้งหนึ่งไม้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้ารอสักแป๊บนะคะ
ค่ะ
สักครู่ค่ะ
วันนี้ก็แล้วกันนะนี่สุกแล้วนะคะ
อุ๊ยร้อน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 
เอาแบบความเผ็ดระดับไหนคะ มี3ระดับค่ะ น้อยกลางมากหรือยังไงคะ
ระดับมากเลยค่ะ
มากเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ลูกค้าอะไรบ้างนะคะพี่พิน
กุ้งอันนี้ก็เห็ด
อ๋อกุ้งแล้วก็เห็ดนะคะ
ก็ไก่
ระบายนะ
อืม แก้แอปแข็งได้ไหม
ได้แล้วค่ะ ทั้งหมด30 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ เลือกเลยวันนี้มีโปรโมชั่น10 แถม 1นะครับลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ
ยายก็เลือกเลย เอา
กี่ไม้ยาย
เอา
10 ไม้
10 ไม้
โอเคครับ
อย่าง มีหลายอย่างนะ
จ้า แน่นมากเลย
ครับ11ไม้ครับได้แล้วครับลูกค้า ขอบคุณนะครับ ไม่หันโลโก้ออก
รสชาติเป็นไงบ้างคะลูกค้า
อืมอร่อยมากเลยค่ะไม่เผ็ดเกินไปนะคะเนี่ย
หม่าล่า Spicy Girl ขายหมดแล้วนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ